เสี่ยยะ
ครับผม
เงินเดือน สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพัน ครับ
ออกกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ได้ไหมครับ
ออกได้ครับผมกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ เจ้าสีออกกระบะสี่ประตู เจ้าจะออกรถครอบครัวฟอร์จูนอฟอร์จูเนอร์เจ้าออกได้เลย เจ้าเงินเดือนหลายครับนะ ออกได้ครับ สองหมื่นสามพัน หาร สอง เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสามพัน สามารถซื้อกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ได้นะครับผม ขอให้อายุงาน หก เดือนขึ้นไป มีสลิปเงินเดือน หรือว่าใบรับรองเงินเดือนนะครับ ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนเน้นย้ำเลยว่าต้องมีประกันสังคม ถ้าไม่มีประกันสังคมอย่างน้อยต้องมีเครดิตครับ เคยผ่อนสินเชื่อรถยนต์รถเครื่องบ้านบัตรเครดิตธกสออมสิน หรือสินเชื่อต่างๆ อย่างน้อย หนึ่ง ปี หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีขึ้นไป สามารถซื้อได้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์ครับผมถ้าบ่มีเครดิตครับนะ แต่ว่าเป็นพนักงานสลิปเงินเดือน รับเงินโอนผ่านบัญชี อันนี้ก็สามารถขอสินเชื่อได้ เครดิตดีกับฟรีดาวน์ได้คือกันครับผม มาเสี่ยยะแนะนำรถเขาไม่หนึ่งขั้นให้เป็น Isuzu Stealth ปี สองพันสิบเก้า Stealth นี่ความพิเศษก็คือกระจังหน้าหน้ามันเนี่ยจะเป็น Stealth เรือรบอ่าเครื่องบินเรือเครื่องบินรบพิเศษ Stealth นะครับของอเมริกานะครับ เครื่องบินพันแกร่งเลย คันนี้เลย หน้าหล่อๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย แอล อี ดี กระจังหน้า Stealth นะครับ มาพร้อมกับยางใหญ่แม็กเวลเกียร์ออโต้นะครับคันนี้แต่ว่ารถมันล็อกนะครับ พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้มีหน้าจอมีกล้องถอย ออปชั่นเต็ม ใครอยากดูรูปเพิ่มเติมทักมาหาเสี่ยยะนะ เสี่ยยะจัดให้อ้าวรถรถจังไดบ่ได้ล็อกดีว่า โอ้ย กูเกือบบอกไปต้องโดน อ้าวนี่เบาะปรับไฟฟ้าเกียร์ออโต้ผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะอย่างสวยเลย ดูดิอ่าใครหาอยู่หลังคาอย่างสวยนะครับ ปุ่ม push start กุญแจเป็นรีโมทเบาะปรับไฟฟ้า เบาะหนังทั้งคัน โอ้ยโคตรจับเป็นเสี่ยยะเสี่ยยะก็อยากได้ดินะครับ แต่อยู่บ้านบ่มีบันจอดแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ สวยๆเลย มือจับด้านหลังหลังคาอย่างสวยเลย เบาะหนังทั้งคันนะครับพี่น้อง Stealth ปี สองพันสิบเก้า ราคาเงินสด หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แก๊ปหลังอากานะคาร์บอนนะครับผม สวยๆ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เป็นตัวท็อปด้วย Z Pactiv หนึ่งจุดเก้า Stealth Z Pactiv ตัวท็อปสุดนะครับผม ปี สองพันสิบเก้า รอๆแบบนี้ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวสิเปิดของเครื่องเครื่องให้เบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเสี่ยยะเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนนะจ๊ะ ไหนๆประตูมันไม่ได้ล็อกแล้วคันนี้นะ มาดูห้องเครื่อง เครื่องยังแจ่มมาบอกเลยเครื่องเดิมโรงงานครับ รถไม่น้อยนะครับคันนี้ไม่ไม่ถึงแสนโล ถ้าเสี่ยยะจำไม่ผิดอ่ะไม่ไม่ถึงแสนโล ฟังปากนะครับ ถ้าเสี่ยยะจำไม่ผิดนะพี่น้อง แต่จำผิดขอโทษขออภัยนะครับ เครื่องเดิมเลยนะ แผ่นเพจเดิม นี่เพจไอ้สติกเกอร์ยังไม่ถอดเลย หมุดเดิมร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์คำตรงคำเตือนข้อมูลการใช้เครื่องยนต์อยู่ครบครับหม้อน้ำอย่างใสเลยนี่หม้อน้ำอย่างใสอันนี้ ที่ปัดอะไรนี่ อ่าไม่ใช่นู่นน้ำปัดน้ำฝนตรงนี้อะไรเขาเอิ้นอะไรไม่รู้เสี่ยยะเอิ้นบ่ถูกเบรก เอ บี เอส เครื่องอย่างใสครับนะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้นะครับใครที่ดูคลิปเสี่ยยะอยู่คลิปนี้เอาส่วนลดไปอีก สองหมื่น บาทเหลือขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตลอดสัญญาปี สองพันสิบเก้า ใครชอบคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องแก้ว